อ่าสวัสดีครับเลยสวัสดีครับบนบอลฟานวุฒิสวัสดีครับก่อนฟานวุฒิสวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม อ้าวฟานวุฒิขัดหัวน้องถุงทองหน่อย โน่นวันนี้ฟานวุฒิด้วยมาช่วย มาช่วยล้าง ล้างช้างนะครับฟานวุฒิอายุห้าขวบนะครับ น้องถุงทองของเราใส่ไฟซ่าให้ด้วยฟานวีท มาขนาดก็ลูกละ ฟานโบ๊ทอายุห้าขวบนะครับถุงถุงทองของเราอายุสี่ขวบครับผม อ้าว โอ้โหมาดูความนะเอาไฟซ่าใส่หัวหน่อยจะหน่อย อ่าก็มาดูฝากแม่ๆด้วยนะครับผมฝาก อ่าฝากแม่ๆมาดูน้องถุงทองกับฟานโบ๊ทนะครับ ฟานน้อยของเรานะครับฟานช้างฟานน้อย ของเรานะขัดน้องถุงทอง น้องถุงทองน้อยก็อาบน้ำด้วยครับผม เอา ขัดตัวดีๆนะเอาลูก ขัดตัวดีๆนะโอ้ยฟานน้อยฟานน้อยโอ้มวนแท้นอจักว่ามวนอีหยัง คนฟานจ้างฟานน้อยโอ้โอ้โอ้ อาบให้คนด้วยอาบอาบให้ช้างด้วยเร็วโอ้ฟานโบด
แม่ป้า
เออ <coughs> ฟานโบด สุดยอดเลยวันนี้ อาบน้ำให้น้องถุงทอง เป็นพี่นะฟานโบดนี่เป็นพี่น้องถุงทองเนาะถุงทองของเราสี่ปีเนาะ อ่าฟานโบดอายุห้าขวบแล้วนะ เอา ขัดดีๆ ขัดดีๆฟานโบด อ่าเอาแล้วเอา เอาถุงทองโบดบอกได้ไหม
ท้อง
เออ ถุงทอง นอนดีๆหรอกเออ อ่าโอ้ฟานโบด ขี่เองเลยนะครับผม ขี่เองขัดเองเลยวันนี้ ขยันมากเลยฟานโบดนี่ ฟานโบดนี่ขยันมากเลยเอาเอาล้างเลยแล้วได้ล้างแล้วอ่ะ อาบด้วยเออเออ เออ มาดูช้างกับคน เออ นี่แหละคนเลี้ยงช้างของแท้ นี่แหละคนเลี้ยงช้างของแท้นี่ถุงทอง เจอเจอเจอฟานโบดแล้วถุงทองเอาโอเคล้างให้ดีเราจะได้ยืนขึ้น เจอของแท้แล้วนี่ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ครับ อ่าใกล้จะปีใหม่แล้วนี่ก็ยี่สิบเก้าแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็สามสิบแล้ว อ่าก็ขอให้แม่แม่โชคโชคมันมาเด้อครับผม นะครับผมอ้าว จะปีใหม่แล้วน้องถุงทองก็จะโตขึ้นอีกหนึ่งปีนะครับผม ให้พ่อให้พ่อถือหวยเด้อให้พ่อถือลอตเตอรี่เด้อหลาเอ้ยถุงทองเอ้ยจะได้พาไปรับพี่ถุงเงินมา งวดนี้ให้พ่อมันมาเด้อหลาเด้อ โอ้ขัดดีๆนะฟานน้อย ฟานน้อยของเราขัดโอ้โหของแท้เลยว่าฟานโบด ฟานโบดของแท้เลยนี่แม่เขาเอิ่นคนมักสร้างแท้อย่าไปขีดด้านถือตาเนาะหลาน เอา เฮ้ยมา ล่างข้างใต้ล่างข้างใต้ เออฟานโบดขัดขัดแท้ขัดขัดขัดเอาเลขดิ ขัดเอาเลขดิขัดอยู่บนเก่าๆ ขัดเอาเลขดิฟานโบด ตั้งแต่เช้าเลยนะครับผมมาเมื่อเช้านี้นอนตื่นขึ้นนี่ก็ นอนตื่นขึ้นตอนเช้านี่ก็ มาเรียกคุณตาตั้งแต่เช้าเลยนะครับผม มาเรียกตื่นแต่เช้าเลยจะไปเอาน้องถุงทองฟานโบ๊ทบอกนะครับผม ฟานโบ๊ทมาเรียกคุณตาตั้งแต่เช้าเช้าเลย เออกลัวไม่ได้มาขี่น้อง ถุงทองแล้วก็ กลัวไม่ได้มา เลี้ยงน้องถุงทองนะกลัวไม่ได้มาเลี้ยงน้องถุงทองนะ เออ ก็ตื่นแต่เช้าเลยนะครับเมื่อเช้านี่ ตื่นแต่ตีสี่นะมาปลุกคุณตา อ่า ฟานโบ๊ทนี่ ปลุกมาแต่เช้าเลย กลัวไม่ได้มาก็บอกว่าขอ เลี้ยงช้างหน่อยฟานโบ๊ทว่ามาเลี้ยงช้างหน่อยอยากเลี้ยงเป็นอยากขี่ช้างเป็นนะครับ นี่ใจเขาก็ชอบมาแต่เล็กนะครับเดี๋ยวดูดอนเดี๋ยวดูตอนโตขึ้นนะจะขี้เกียจหรือเปล่า ดูตูตอนโตโตขึ้นนี่ฟานโบ๊ทจะจะจะขยันอย่างนี้ไหมนี่ เวลาโตขึ้นนี่เรียนจบนี่จะขยันเลี้ยงช้างไหมนี่ อ่าดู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 ขัดขัดเอาเลขบ่ อาบน้ำแน่ฟานโบด ลงมาขัดข้างล่างแน่ฟานโบด พอแล้ววะลงมาขัดข้างล่างแน่ ขัดอยู่แต่งเทิงเว้ยครับ เออ เออเอาขัดขัดขาในข้างหน้านี่ เออขัดข้างหลังนี่ก็เตะเอาดอก ขัดข้างหน้า <laughs> ขัดเล็บนะเร็ว ขัดเล็บสร้างแน่ ฟานโบดเบนมา โอ้ฟานโบดขยันแท้ฟานโบดนี่ดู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  มาดูโอ้ขัดเล็บอีกโอ้ฟานโบดขัดเล็บอีกโอ้ ขัดคักขัดแน่แท้ละ เออมักย่องแห้งอีหลีว่าคนแหม เออขัดข้างหน้าอีกเออ ขัดใต้ท้องอีก เอามาขัดข้างหน้าแน่ขัดง่วงแน่นี่ขัดง่วงหน้าแน่ ขัดข้างหน้าแน่นี่ง่วงง่วงสร้าง เออเออเออฟานโบด
อ้าวครับ
ฟานโบดเออเออเออ เออเออ จับได้ไหมจับมีเออเออ เออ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 ขัดตัวนี้ขัดแก้มช้างอีก อือ
อืมครับนี่
ของแท้โน่หอมแก้มอีกเอาหอมหน่อยสิฟานโบดหอมก่อน
หอมมีเพิ่นมึงเนี่ย้
โอ โอ้หอมไหมหอมบ่
หอมดีดิ
โอ้ขัดแล้วก็หอมไว้ฟานโบดแม่ มักย่องอีหลีว่าคนแหม่ เออลูกผู้ใดล่ะ เอ้ยมักดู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 เอาถูดีแล้วละเออถูดีเออถูถูตามโตไปเรื่อยละนุ่นนุ่นนุ่น ทั้งท้องทั้งท้องทั้งโตไปทั้งท้องไหม ทั้งท้องนะขัดดีๆเออ เออเออเออฟานโบด ฟานโบดมาอาบน้ำให้น้องถุงทองครับผม ขัดสร้างมักย่องแห้งอีหลีวะ เออ เออ คันว่าฟานโบดได้เลี้ยงพ่อเดือนนี่สร้างนี่ดำปี้แท้ๆ ดำขนาดเลยครับผม โอ้ดำแท้ดำแท้เอาเอานี่นี่เหลืออยู่น้อยนึงนี่ขี้ดินนี่ ล้างหางมาแน่ล้างหางแน่สะหางแน่ลูกละ สะหางแน่อย่าให้เหาขึ้นหาง
มา
อย่าให้เหาขึ้นหางเร็วเหามันขึ้นหาง เอาลูกเอาถุงทอง เอา พันบดขัดหางเร็ว
ปล่อยใช่
ขัดบนขนนี่แหม่
นี่คัดมันนี่
ปล่อยยันล่ะเขาอีกกินยาเหรอ เอออยากกินยาอยู่หันละมั้ง
คัดดิ
ฟานโบดขยันแท้ฟานโบดนี่ โตขึ้นจะขยันอย่างนี้ไหมเนาะฟานโบดนี่ โตขึ้นใหญ่ขึ้นสิขยันจังสี่วะเนาะฟานโบดข่อย ขยันแต่ย่ำน้อยๆนี่ขยันคัก เออ เอออย่าให้ละอย่าให้อย่าให้ โอ้ฟานโบดใจเสียหายแต่ถือแต่ตะขอ ตีน้องเว้ยสิถือแต่ตะขอตีน้องเนาะ ฟานโบดเอาหันหน้ามาแล้วหันหน้ามาแล้วทั้งช้างทั้งน้องโบดนั่นแหละพอแล้ว มักก่อนเร็วมักก่อนเร็ว หันหน้ามานี่เร็ว อ่ามา เดินมาอ่ะสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับแม่เอ้ยเอาแป้งออกสวัสดีครับอะไรอย่างนั้นเอาแป้งออก
แดงออกมา
เอาสวัสดีครับก่อนฟานโบด
ครับผม
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองนะครับ อ่าแม่แม่ได้ชมคลิปนี้นะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับในวันปีใหม่ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจงสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับผมวันปีใหม่ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับผม นี่ก็ยี่สิบเก้า สามสิบ นับอีกสองวันนะครับนับถอยหลังอีกสองวันก็จะ ถึงปีใหม่แล้วนะครับผมขอบคุณครับ